เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชยาญาติสังกัด ครูประจำแผนกช่างยนต์ครับ
อาจารย์เริ่มทำงานเมื่อไหร่คะ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ในตำแหน่ง ครูจ้างสอนครับ แล้วก็มาสอบบรรจุเป็นพนักงานราชการพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลาก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปี
ความรู้สึกที่ได้มาทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคสกลนครเป็นยังไงบ้างคะ
ผมมีความรู้สึกนะครับนะยินดีและก็ภาคภูมิใจที่ได้มา สอนได้ได้มาทำงานในวิทยาลัยเทคนิคสกลนครแห่งนี้นะครับได้มีโอกาสสั่งสอนลูกศิษย์ ครับที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับ มีงานทำนะครับเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็มีความภาคภูมิใจครับ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงนักเรียนนักศึกษาเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารไหมคะ
เอาอยากฝากถึงนักเรียนนักศึกษานะครับนะปัจจุบันนะครับนะอยากให้มีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับในการศึกษาเล่าเรียนให้มากขึ้นครับเพื่ออนาคตของตัวเองนะครับแล้วก็ เพื่อนร่วมงานนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับและก็เป็นกัลยาณมิตรในที่ดีนะครับมาตลอดครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับที่ให้โอกาสได้มาทำงานในวิทยาลัยเทคนิคสกลนครแห่งนี้นะครับขอขอบคุณมากครับ ให้ให้ตำแหน่งหลักสุดครับ ให้ตำแหน่งขึ้นสูงสุดหมุนอ่า อันนี้สูงสุดใช่ไหม อ่าอันนี้สูงสุดนะครับตอนนี้คือตำแหน่งสูง มาร์กก็คือตัวไหนครับ
ริมครับ
อ่าก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้นะครับมันตรงไหม เพราะตรงนี้จะเป็นหน้าทองขาวนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าทองขาวเพราะนั้นองศาการจุดระเบิดมาร์กไฟตัวทีต้องกับตรงตัวไหน
ตรงกับร่องริมครับ
อ่าตัวตรงนี้นะครับร่องริมจะต้องขึ้นข้างข้างบนตำแหน่งตั้งไฟเราต้องตั้งตั้งตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนในที่ปรึกษาของครูชัยยากันนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันหน่อยว่าเราชื่ออะไรกันบ้าง
ผมนายภัทรพล บุรเนตร ปวสหนึ่งทับหนึ่งครับ
ผมนายวชิรวิทย์ธนกรมปวสหนึ่งทับหนึ่งครับ
ครูมีคำถามอยู่สี่คำถามจะถามเกี่ยวกับคุณครูชัยยาเนาะคำถามแรกก็คือ สิ่งแรกที่นึกถึงเมื่อได้ยินชื่อของครูชัยยาคืออะไร
อาจารย์เป็นคนชอบตกปลาที่ริมห้วยทรายครับ
อาจารย์ชอบด่าเวลาเล่นเกมครับ
โอเคมีคำสอนหรือเหตุการณ์อะไรที่เราจดจำแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับคุณครูชัยยาบ้าง
อาจารย์แนะนำดีครับ
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายเรียนเรียนกับอาจารย์ก็สบายครับ
ในโอกาสที่คุณครูชัยยาญาติสังกัดจะเกษียณในปีนี้เรามีอะไรอยากจะบอกหรือฝากถึงท่านไหม
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอบคุณทุกๆคำสอนของอาจารย์ครับ
ขอสามคำให้กับคุณครูชัยยาหน่อยค่ะ
รักนะครับ
คิดถึงครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมกลามบุญเกิดนะครับ เป็นครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์เทคนิคเครื่องกลนะครับ และเป็นเพื่อนร่วมงานของท่านอาจารย์ชัยยายาสังกัดนะครับ
สิ่งแรกที่นึกถึงคุณครูชัยยาญาติสังกัด อาจารย์นึกถึงเรื่องอะไรคะ
ผมนึกถึงการทุ่มเทนะครับ การเสียสละ แล้วก็การดูแลลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่แผนกวิชาและที่อื่นๆนะครับ ดูแลการเรียนการสอนของท่านนะครับ ได้ดีนะครับ
มีความประทับใจหรือมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณครูชัยยาญาติสังกัด เนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการไหมคะ
ในฐานะที่ผมนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ ก็อยากขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้เสียสละอุทิศตนนะครับ ดูแล แล้วก็ทำให้ผมนะครับได้มาทำงานจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรพลสิมพิลาครับ เป็นครูประจำแผนกวิชาช่างยนต์เทคนิคเครื่องกล วิทยาลัยเทคนิคสกลนครครับเป็นเพื่อนร่วมงานของท่านอาจารย์ชยายาสังกัดครับผม
สิ่งแรกที่นึกถึงคุณครูชัยยาญาติสังกัด อาจารย์นึกถึงสิ่งใดคะ
ก็จะนึกถึงความจริงจังนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ท่านเป็นคนจริงจังนะครับ เอาใจใส่นักเรียน แล้วก็สอนเต็มเวลานะครับ ไม่เคยกินเวลาของวิไลนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ให้กับคุณครูอื่นๆทุกท่านนะครับ รุ่นน้องทุกท่านนะครับ แล้วก็นึกถึงเครื่องยนต์เล็กนะครับ ที่อาจารย์เป็นสิ่งที่อาจารย์ถนัดนะครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับ ทุกอย่างครับท่านดัดแปลงประดิษฐ์นะครับ ได้ทุกอย่างครับ
มีความประทับใจหรือมีอะไรอยากจะฝ ฝากถึงคุณครูชัยยายาสังกัดในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการไหมคะ
ครับสำหรับความประทับใจนะครับตอนนี้ผมก็เป็นครูเหมือนท่านอาจารย์ชยานะครับแต่ก็ ยังให้ท่านอาจารย์ชยาช่วยสอนช่วยทบทวนบทเรียนอยู่นะครับท่านก็เป็นครูผมได้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็สิ่งที่ฝากอีกเรื่องนึงครับเรื่องสุขภาพนะครับนะครับเรื่อง อาจารย์ชยาชอบกินทุเรียนนะครับก็จะมีเรื่องความดันนะครับก็อยากให้อาจารย์ลดการกินทุเรียนลงนะครับเพื่อที่จะให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ
เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน